สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมโจณภัทรนะครับทำอาชีพเป็นที่ปรึกษาธุรกิจแล้วก็เป็นคอลัมนิสต์ครับ
ค่ะ ของเจี๊ยบก็เอ่อทำขายครีมยี่ห้อหนึ่งแล้วก็ดูแลเขาด้วยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อ่าความคาดหวังจากคลาสเนี้ยครับก็คืออยากจะเข้าใจคำว่า coaching อะครับว่ามันเป็นแบบไหนอย่างไร แล้วก็จะนำไปช่วยเหลือผู้อื่น รวมถึงในเรื่องของความรักของเราทั้งคู่ด้วยนะครับ
ค่ะของเจี๊ยบก็ที่มาเรียนคลาสนี้ความคาดหวังก็คืออยากให้คุยกันเข้าใจมากขึ้น
ครับ
แล้วก็เอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยเพราะว่าเรามีเพื่อนๆเยอะบางทีบางคนให้คำปรึกษาไม่ถูกต้องมาคลาสนี้ได้ทริคไปหลายอย่างเหมือนกัน
ครับ อ่าสิ่งที่ได้รับจากคลาสเนี้ยครับนั่นคือเรื่องของการเข้าใจความหมายของคำว่า coaching ได้อย่างละเอียดและก็ลึกซึ้งอะครับทำให้เราสามารถนำไปใช้ได้อย่างถูกต้องนะครับ และเจ๊ยบอะ
ใช่ค่ะเยี่ยม
ก็อยากให้เพื่อนๆลองมาเข้าคลาสคลาสวิถีพุทธนะครับ ผมว่าได้ประโยชน์มากกว่าที่คุณคิดแน่นอนครับ ขอบคุณครับ